แดดสาดส่องยามเช้า เราอยู่ในวงล้อม อากาศสดชื่นกลิ่นหอม อบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้ มีความสุขเหลือเกิน พวกเราได้ปลูกดอกไม้ สีสันดูมากมายเพลินตาดอกไม้สวยงาม วันจันทร์ปลูกดอกไม้ให้เป็นทุ่งทานตะวันรอบบ้านเราปลูกดอกบานไม่รู้โรย วันอังคารผ่านไปวันพุธสายหยุดแบ่งบานท้ายครัวมองดูชื่นใจน่าดูชม
สวัสดีค่ะ คุณครูเชอรี่นะคะ คุณครูสุจิตราค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเค้กค่ะหทัยชนกค่ะ
ค่ะ เราเป็นคุณครูจากโรงเรียน Baanploy นะคะ เมื่อกี้คุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอเพลงเกี่ยวกับเพลงดอกไม้ไปให้เด็กได้ฟังแล้ว ใครได้ฟังบ้างเอ่ยคุณครูเค้กได้ฟังแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณครูเค้กรู้จักดอกอะไรบ้างคะ
รู้จักดอกมะลิค่ะ ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบประมาณนี้ค่ะครูเชอรี่
ค่ะ เด็กๆล่ะคะ รู้จักดอกอะไรกันบ้าง เอ๊ะ ดอกไม้แต่ละดอกเหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะ เด็กๆรู้ไหมครูเค้กรู้ไหมคะ
นั่นน่ะสิคะครูเชอรี่ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ
เอาอย่างนี้ละกันถ้าใครอยากรู้ว่าดอกไม้แต่ละดอกแต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เย้ ไปกันเลย
ชื่อดอกกุหลาบกอไก่สระอุ หอหีบ ลอลิง สระอา บอใบไม้ กุหลาบ
Rose.
ดอกกุหลาบมีลักษณะดอกมีกลีบซ้อนกัน มีหลากหลายสายพันธุ์ มีหลายสี ลำต้นเป็นหนาม ดอกเข็ม สระเอ ขอไข่ ไม้ตะคู มอม้า ดอกเข็ม
Needle flower.
ดอกเข็มเป็นไม้พุ่ม ออกดอกเป็นช่อ ที่ปลายยอด ดอกมีหลายสีด้วยกันตามลักษณะสายพันธุ์ ดอกเข็มมีลักษณะเป็นหลอดเล็กๆ ที่ปลายหลอดมีกลีบแยกออกเป็น4กลีบ ดอกบัว บอใบไม้ ไม้หันอากาศ วอแหวน ดอกบัว
Lotus.
ดอกบัวมีลักษณะดอกเป็นกลีบซ้อนกัน มีหลากหลายสีแล้วแต่สายพันธุ์ เป็นพืชที่ปลูกในดินใต้น้ำ ดอกมะลิ มอม้า สระอะ ลอลิง สระอิ ดอกมะลิ
Jasmine.
ดอกมะลิมีลักษณะดอกเล็ก มีกลีบซ้อนกัน 6-8 กลีบ มีกลิ่นออกดอกเป็นช่อ ดอกลีลาวดี ลอลิง สระอี ลอลิง สระอา วอแหวน ดอเด็ก สระอี ลีลาวดี
Plumeria.
ดอกลีลาวดีมีลักษณะกลีบดอก 5 กลีบ หลากหลายสีตามสายพันธุ์ มีลักษณะลำต้นขนาดใหญ่ ดอกมีกลิ่น ดอกทานตะวัน ทอทหาร สระอา นอหนู ตอเต่า สระอะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู ทานตะวัน
Sunflower.
ดอกทานตะวันมีขนาดดอกที่ใหญ่กว่าลำต้น มีเกสรดอกขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง กลีบเรียวยาวซ้อนกัน มีสีเหลืองสด และดอกจะหันไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับแสง ค่ะ เมื่อกี้เราดูคลิปวิดีโอกันไปแล้ว เด็กๆได้เรียนรู้จักชื่อดอกไม้ รูปร่างลักษณะของดอกไม้ไปแล้ว คุณครูเค้กสงสัยไหมคะว่า ดอกเข็มกับดอกทานตะวัน มันเหมือนหรือมันต่างกันคะ
สงสัยสิคะครูเชอรี่ขา
ตกลงมันเหมือนกันไหมคะ
น่าจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดอกทานตะวันนะคะ มีลักษณะกลมแล้วก็ใหญ่มากๆเหมือนหน้าเลยค่ะ
โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ และดอกเข็มล่ะคะ
ดอกเข็มก็จะมีก้านแล้วก็จะมีใบที่เล็กแล้วก็น้อยมากๆเลยค่ะครูเชอรี่
นั่นนะสิคะเด็กๆล่ะคะ เห็นเหมือนคุณครูหรือเปล่า เอ๊ะ นอกจากดอกไม้ของเรามีรูปร่างที่เหมือนกันต่างสายพันธุ์กันแล้ว เราสามารถเอาดอกไม้เนี่ยไปทำอะไรได้บ้างคะคุณครูเค้ก
น่าจะเอาไปทำเป็นกระเช้าดอกไม้ หรือไม่ก็ซุ้มงานแต่งได้ไหมคะครูเชอรี่
ท่าทางจะสวยน่าดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วดอกไม้มีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ทำอะไรต่างๆได้มากมาย เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดอกไม้ ว่าเราจะนำไปใช้อะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยไหมคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สบู่สกัดกลิ่นจากดอกไม้ พวงมาลัยดอกไม้ พานดอกไม้ น้ำหอมกลิ่นดอกไม้ ดอกไม้ตกแต่งสถานที่ บางชนิดสามารถนำมาประกอบอาหารได้
ครูเค้กคะครูเค้กเด็กๆดูคลิปจบแล้วค่ะมัวทำอะไรอยู่
ค่ะ อุ้ยขอโทษด้วยค่ะครูเชอรี่ค่ะ พอดีว่าเพิ่งได้ผลิตภัณฑ์ใหม่มาค่ะ ที่เกี่ยวกับดอกไม้ค่ะครูเชอรี่ วันนี้นะคะก็เลยมีมาฝากครูเชอรี่หนึ่งหลอดนะคะครูเชอรี่ค่ะนี่เลยค่ะ
ค่ะโอ้โห หอมมากเลยค่ะ นี่ไม่ได้มาขายใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาขายเลยค่ะก็อยากจะขายเหมือนกันค่ะแต่ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะคุณครู
ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดอกไม้ไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เราได้เรียนรู้จากชื่อดอกไม้ รูปร่างลักษณะของดอกไม้ และประโยชน์ที่ใช้สอยไปแล้ว ให้เด็กๆกลับบ้านไปสำรวจดอกไม้ที่บ้านของเรามีดอกไม้อะไรบ้าง และสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยวาดรูปดอกไม้ที่เด็กชอบนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูกันบ้างนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ